สารทเดือนสิบ สืบสานประเพณีแห่งความกตัญญูของภาคใต้ จัดขึ้นในวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบและแรมสิบห้าค่ำเดือนสิบของทุกปี เป็นการทำบุญที่แสดงถึงความกตัญญูกตเวที โดยการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้บรรพบุรุษผู้ล่วงลับ มีหลายชื่อแตกต่างกันไป เช่น ประเพณีรับส่งตายาย ประเพณีชิงเปรต ประเพณียกหมับ หมับภาษาใต้แปลว่าสำรับ คือ การจัดสิ่งของอาหารขนมเดือนสิบ ลงภายในภาชนะเช่นกระจาดถาดและอื่นๆ ห้าขนมที่สำคัญในสารทเดือนสิบ ขนมพอง เป็นสัญลักษณ์แทนแพสำหรับล่องข้ามห้วงวัฏฏะสงสาร ขนมกง เป็นสัญลักษณ์แทนเครื่องประดับ ขนมลา เป็นสัญลักษณ์แทนเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม ขนมดีซัม เป็นสัญลักษณ์แทนเงิน ขนมบ้า เป็นสัญลักษณ์แทนสะบ้า นิยมใช้เล่นในวันสงกรานต์ ประเพณีและอิทธิพลความเชื่อ ชาวภาคใต้ได้รับอิทธิพลประเพณีนี้มาจากอินเดีย คำว่าสารทเป็นภาษาบาลีหมายถึง เทศกาลทำบุญสิ้นเดือนสิบ เกี่ยวกับหรือเกิดขึ้นในฤดูใบไม้ร่วง ในสมัยก่อนนั้น พราหมณ์มีพิธีเช่นบวงสรวงบูชาอุทิศแก่ผู้เสียชีวิต และปฏิบัติสืบต่อกันมาจนถึงปัจจุบัน สารทเดือนสิบได้รับการขึ้นบัญชีเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า